ครับอยู่กับช่องเสียสันรถแห่ภูสิทธิ์ครับ พาวันนี้พามาชม สิบสอง ล้อครับ ออกมารับบรรยากาศครับข้างนอก มาชมกันครับ ออกจากซอยครับผม ออกมาแล้วครับ นี่ครับเลี้ยวแบบ ชิวๆครับ นี่มาดูหมวกกันครับ โอ้ถ่ายก่อน นี่ครับผม รถแห่สิบสองล้อครับออกมารับ บรรยากาศข้างนอกครับ จะ ถอยตูดเข้าร้านนะครับตีโป่งครับตัวนี้ตียังไม่เสร็จนะครับผม ความยาวก็เกือบสิบสองเมตรครับ มาดูความโหดครับโอ้โห ตอนนี้ตีโป่งวะ เราล้างไว้แล้วครับ ฝั่งขวารถครับ ตอนนี้จะตีห้องนะครับ นี่ก็จะเป็น ซุ้มนะครับซุ้มรถบัสนะครับตอนนี้วาง รางแบบไว้หมดแล้วครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นท้ายบัสครับผม ก็ฝากติดตามรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิคออนทัวร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ท้ายบัสของเราครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมนะครับอีก ข้างซ้ายรถครับนี่ครับไฟครับเต็มครับผม มาดูท้ายบัสของเราครับ สวยงามครับผม จากร้านชอพัฒนาการช่างนะครับ ตีโป่ง ตั้งแต่ขึ้นพื้น นะครับจากคันซีเลยครับ นี่ครับ โหดไหมครับ ก็ฝากเจ้าภาพและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่มา เข้ามาชมนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ทำของ ประตูเปิดของล้อนะครับว่าซุ้มล้อกันนะครับ เดี๋ยวก็จะถอยขึ้นแล้วก็ทำนะครับพรุ่งนี้เลยครับ อันนี้อัปเดตไปเรื่อยๆครับรีวิวให้ดูกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เรายังไม่ได้ใส่ไฟนะครับ เดี๋ยวพาไปชม สายรถครับครับผม นี่ครับ มาดูสายรถของเราครับ สิบสองล้อครับโหดจัดครับผม นี่เราตีโป่ง ได้ประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับ ช่วงล้อข้างล่างครับ นี่ครับโป่งของเราครับ ยังไม่เสร็จนะครับตีโป่งยังไม่เสร็จ นะครับข้างบนก็ยังติดแผ่นไม่เสร็จครับผม ก็เราเอาออกมาข้างนอกก่อนครับ ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ เจ้าภาพนะครับ นี่ครับผมสิบสองล้อครับผม โหดกันเลยทีเดียวครับ ก็ เอ่อ คันนี้รับงานช่วงเดือนตุลานะครับ นะครับผม รับงานเดือนตุลา สิบสองล้อครับ เดี๋ยวพามาชมชุดหมวกของของเราครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามสวยงามครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้ารถกันก่อนครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด มาดูเบิ้ลตัด สายด่วนสายด่วนครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดเลยครับ ภูสิทธิ์มิวสิคไม่ต้องผิดหวังครับ ระบบเสียงเอกซาว เบสหน้าสามอ่าเบสหน้ายี่สิบสี่ดอกนะครับเสียงกลางข้างหน้าสายโหดแน่นอนครับ สายโหดครับผมเบสหน้ายี่สิบสี่นะครับเบสหลังสิบสองครับเสียงกลางเหมือนเดิมครับผม อ่า power สามเฟสนะครับของเอกซาวเลยครับ อ่าผม จะเอารถ อ่าทำที่นี่เสร็จก็ ต้องเดินทางไปที่ชัยภูมิครับ ไปขึ้น ระบบเสียง แล้วก็ โป๊สีครับโป๊สีทำสี นะครับที่บริษัทเอกซาวนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหยุด คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากขอบคุณนะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับให้ ช่องเสกสรรรถแห่ภูสิทธิ์นะครับผม ไม่มีอะไรให้นะครับ มีแต่คลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม